สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนแตกไฟล์ลงไฟล์โปรเอาลงไฟล์นะครับ กดเข้าไปที่ RS นะครับ แล้วกดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับ นี่ที่ผมติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ ไฟล์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วกดขีด3ขีดนะครับ กดแตกไฟล์ไปที่ กดตกลงครับ แล้วก็ ใส่รหัสนะครับ แต่ผมขอปิดรหัสไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมจะแจกนะครับ โอเคนะครับ พอ เราใส่รหัสเสร็จ ก็กดตกลงไปนะครับ แล้วก็กดไปที่ไฟล์ กดอีกทีนึง นี่ครับไฟล์ตรงนี้นะครับ ที่ผมติ๊กถูก แล้วกดอีกทีตรงนี้นะครับสองที แล้วก็ กด Data กดลบอันนี้ไปก่อนนะครับเพราะไฟล์มันบั๊กแล้วกดคัดลอกนะครับ กดแล้วก็ Android นะครับ Data นะครับ Data นะครับ กดนี่ เดี๋ยวแป๊บนึง นะ โอเค กดวาง กดนำไปใช้ทั้งหมด เสร็จแล้วครับ แล้วก็เข้าเกมเล่นได้เลยนะครับขอบคุณครับไปละ มั่ว